คนเขาด่ากันทั่วเลยในโซเชียลเนี่ยนะครับก็ขออนุญาตเป็นปากเป็นเสียง นะครับไม่ใช่รายการรับจ้างเชียร์รัฐบาลก็คือเป็นปากเป็นเสียงอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลแล้วก็คุยกับพี่น้องในต่างจังหวัดเขาบอกว่า งบประมาณเยอะแยะมากมายแต่ละกระทรวงเนี่ย รัฐบาลพรรคเพื่อไทยดูแลเนี่ย นะทั้งเพื่อไทยทั้งภูมิใจไทยอะไรต่างๆเนี่ย นะหลายๆพรรคที่ร่วมรัฐบาลกันเนี่ยเหตุใด จึงไม่ได้มีมาตรการในการป้องกันเรื่องน้ำท่วมอะไรเลยมันไม่มีงบประมาณหรือไงหรือว่ามันทุจริตคอร์รัปชันกันหมด พี่น้องคิดยังไงหรือมันเงินไปไหนทุจริตหมด ก็อย่างที่ผมบอกนะการทุจริตคอร์รัปชันในระบบราชการเนี่ย 30%นะเพื่อนผมเมื่อวานนี้เป็นนักธุรกิจมาจากสงขลาเขาบอกว่า อาจารย์ครับถ้าแม่งโกงกันนะจาก 30% เหลือสัก5หรือ 10% เนี่ยประเทศชาติแม่งก็ชิบหายน้อยกว่านี้หน่อยเจริญมากกว่านี้หน่อย นะครับนะจะได้ทู่สิงคโปร์ได้นี่ผมใส่เสื้อของสิงคโปร์นะครับเนี่ยเสื้อสิงคโปร์นะฮะตอนไปสิงคโปร์มาเพราะฉะนั้นการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยแม่งก็ทำให้ทั้งเขื่อนทั้งฝายทั้งหาอะไรต่างๆเนี่ยแม่งก็ไม่มีงบประมาณเพราะแม่งแดกกัน นะมันไม่ใช่กินหรอกเขาเรียกแดกเลยจริงไหมครับพี่น้องครับ นะถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็แสดงความคิดเห็นว่าพี่เดแม่งพูดจริง แม่งแดกทั้งกินกันเนี่ยเขื่อนงบประมาณถนนหนทางแม่งก็พังคือถ้ามันไม่มีงบประมาณจะป้องกัน นะรู้ล่วงหน้า นะแต่ทำหาอะไรไม่ได้อันนี้ก็คือปัญหาที่ผมอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลเนี่ยมันไม่ได้งบประมาณเยอะแยะมากมายแต่ทำไมมันไม่ได้ ป้องกันกันเลยล่ะพี่น้องมันเป็นอะไรครับ มันทุจริตกันหมดใช่ไหม นะ นะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็น นะครับ ช่วยกันแสดงนะครับ มันงบประมาณเยอะนะครับแต่ปรากฏว่าไง มันเอาไปทำอะไรกันหมดนะงบประมาณทำนู่นทำนี่ดูแลเนี่ยแล้วมันไม่มีอะไรป้องกันเลยพอเกิดน้ำท่วมขึ้นมาก็นะคนตายคนเจ็บบ้านพัง นะสัตว์เลี้ยงเสียหายทั้งหมูทั้งควายทั้งวัวทั้งแพะทั้งแกะ นอนตายกันอเนจอนาถ นะครับนะนอนตายกันอเนจอนาถงบประมาณแม่งก็ต้องเยอะแยะประเทศเราได้งบประมาณเยอะแต่มันก็ทุจริตหมดสร้างถนนหนทางแม่งก็โกงสร้างฝายก็โกงสร้างเขื่อนก็โกง นะถนนหนทางแม่งก็ทรุด ตะกี้ดูข่าวในกรุงเทพ ชิบหายอีกแล้วมีอะไรทรุดอีกแล้วถนนเนี่ยคือพวกนี้ต้องจับติดคุกนะ ทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งผู้รับเหมาเนี่ยนะครับต้องเอาแม่งติดคุกพวกนี้ทุจริตกัน นะครับนะเยอะแยะไปหมดอย่างเมื่อวันสองวันที่ผ่านมากองปราบไปจับ นะครับอดีตนายก ไอเทศบาลหรืออะไรเนี่ยนะครับแถวสมุทรสงครามเนี่ยนะไปทำบริษัทรับเหมาเสร็จแล้วก็ปรากฏว่าปล่อยปละละเลย สร้างถนนหนทางไม่มี ป้ายเตือนไฟเตือนก็ทำให้คนเขาขับรถตกหลุมตกท่ออะไรไปก็ต้องรับผิดชอบก็ศาลออกหมายจับ นะออกหมายจับนะครับเพราะว่าประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายเนี่ยครับเพราะฉะนั้นใครแม่งตกท่อตกถนนอะไรเนี่ยดำเนินคดีอาญาได้เลยครับ และยอมความไม่ได้นะคดีพวกนี้ นะยกเว้นว่าไปจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ในการสอบสวนไอ้พวกจ่ายเงินใต้โต๊ะเนี่ยมันก็หลุดไป มันก็มีไอ้ตำรวจบางคนก็อาจจะไปรับเงินใต้โต๊ะแล้วก็ จากประมาทก็กลายเป็นเหตุสุดวิสัยสั่งไม่ฟ้อง นะก็อ้วนกันทั้งหมดนะ ทั้งตำรวจบางนายทั้งไอ้คนที่ยัดตังอะไรแม่งก็อ้วนกันหมดนะรวยกันหมดนะฮะคดีแม่งก็ไม่ไปถึงศาลเพราะฉะนั้นไอ้ตกหลุมตกท่ออะไรต่างๆเนี่ยผู้รับเหมาหน่วยงานรัฐมันต้องรับผิดชอบ นะเมื่อ 2-3 วันเนี่ยพี่เดเนี่ยไปว่าความให้ชาวบ้านคนหนึ่ง FC ทนายคลายทุกข์แถวสุพรรณถนนแถวอู่ทองสุพรรณบุรีหรืออะไรเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏนะฮะ ขยายถนนครับแม่งมืดเลยไฟเฟยไม่มี นะครับ ชาวบ้านเขาก็มาให้พี่เดฟ้องร้องเนี่ยเรียกค่าเสียหายไป2 ล้านได้มา1.6 ล้าน ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปเด็กวัยรุ่น ตกหลุมตกท่อแม่งไม่มีอะไรฮะถนนหนทางแม่งก็มีหลุมไม่มีป้ายไม่มีอะไรเตือนไฟก็มืด ศาลแพ่งพิพากษาให้ใช้1,600,000 บาท นะทั้งกรมทางหลวงทั้งผู้รับเหมาแม่ง เนี่ยมีคดีอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า กรมทางหลวงเนี่ย นะคุณยังเอาไอ้บริษัทพวกนี้เป็นคู่ค้ากับทางราชการต่อไปไหมเพราะอะไรเพราะศาลพิพากษามาแล้วเนี่ยคดีที่ผมทำเนี่ย นะครับเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยตกไปในหลุมแล้วก็กระดูกสันหลังเคลื่อน ศาลให้ 1.6 ล้าน นะครับแล้วแบบนี้มัน ยังเป็นผู้รับเหมาให้กับกรมทางหลวงได้ไหมนะกรมทางหลวงนี่มีรับเงินใต้โต๊ะหรือเปล่าเนี่ยกูก็เริ่มสงสัยแล้วและไอ้บริษัทพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มีนักการเมืองอยู่เบื้องหลัง ไอ้นักการเมืองที่ว่าก็ส่วนใหญ่ก็พวกนายกอบตบ้างนายกเทศมนตรีบ้างนายกอบจอยู่หนุนหลังก็ ไอ้พวกกรมทางหลวงนี่มันจะกล้าที่จะเอาชื่อพวกนี้ออกไปจาก เป็นผู้รับเหมาของหน่วยงานราชการหรือเปล่า นะเดี๋ยวผมก็จะต้องให้ลูกความเนี่ยไปแจ้งความอาญาแล้วก็ไปแจ้งความรัฐมนตรียื่นเข้าไปให้ตรวจสอบแล้วก็ไปร้องปปช.เอาแม่งให้ติดคุกติดตารางกันให้หมด นะครับเนี่ยคนพวกนี้แล้วแม่งปล่อยปละละเลยนะครับถนนหนทางแม่งก็แดกกันกินกัน ทั้งแดกทั้งกินทั้งอะไรทั้งนะสวาปามแดกกันจนถนนทรุดบ้างบ้านทรุด สะพานตะเพินที่ผายเขื่อนเขินแตก นะครับ นะครับเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ บ้านเมืองชิบหายนะ นะ